สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนเพื่อนๆทำแซนด์วิชทานแบบง่ายๆนะคะค่ะแซนด์วิชนะคะที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็คือแซนด์วิชแฮมชีสนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยนะคะค่ะก็มีแฮมนะคะแฮมตัวนี้เราก็จะเวฟ หรือเพื่อนๆมี กระทะเราก็ไป grill ในกระทะก็ได้นะคะ มันก็จะหอมๆหน่อยนะคะตัวนี้เราจะเวฟประมาณหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็น้ำสลัดนะคะเป็นสลัดครีมนะคะ ค่ะแล้วก็ขนมปังนะคะแล้วก็มีชีสนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ค่ะขนมปังนะคะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะตามแต่สะดวกเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะทาด้วยสลัดครีมก่อนนะคะหรือน้ำสลัดนั่นเอง ค่ะแล้วก็จะวางแฮมไปก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วก็สลัดครีมอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยชีสนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะวางขนมปังนะคะประกบไปอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็จะตาม แล้วก็สลัดครีม ค่ะแล้วก็ตามด้วยชีสอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบเลยค่ะเราจะใช้ชีสทั้งหมดสองแผ่นนะคะแล้วก็แฮมสองแผ่นขนมปังสามแผ่นนะคะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆจะตัดขอบก็ได้หรือว่าไม่ตัดก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะตัดขอบให้ดูนะคะ ค่ะเราลงมีดนะคะก็เหมือนเราเลื่อยเอานะคะ ขนมปังถ้าเรากดไปแรงๆนะคะขนมปังก็อาจจะยุบได้นะคะ ค่ะแค่นี้เราก็ได้แซนด์วิชแบบง่ายๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้แซนด์วิชแฮมชีสแบบง่ายๆแล้วนะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแซนด์วิชแฮมชีสแบบง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ